สวัสดีนะคะเพื่อนๆมาพบกับ Soul Tarot นะคะ อันนี้จะถึงครึ่งเดือนของเดือนกันยายนแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาใช้ไพ่เลอนอร์มองนะคะ มันจะเป็นไพ่ระบบที่ต่างจาก Tarot นะคะ เป็นไพ่ระบบจากฝรั่งเศสนะคะ เอ่อ สามสิบหก ใบนะคะ แต่ เอ่อ เราก็จะมาดูกันให้ตามดวงของคนที่เกิด เจ็ด วันนะคะ ว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ย สิบหก ถึง สามสิบ กันยายนนะคะ เป็นอย่างไรนะ คนเกิด เจ็ด วันก็ เอ่อ ง่ายๆนะคะ ดู ดูตาม เอ่อ วันจันทร์วันอังคารเราเกิดวันไหนก็ว่ากันไปนะคะ แม่หมอก็สนใจไพ่เลอนอร์มองนะคะ จริงๆต้องบอกว่าก็ยังศึกษาอยู่นะ อาจจะยังไม่ได้เก่งมากนะคะ แต่ว่าลองดูชอบไพ่อะมันสวยดีนะคะ ลองดูว่าเป็นอย่างไร แล้วก็ยินดีรับคำติชมแล้วก็ feedback เริ่มจากวันจันทร์นะคะ วันจันทร์ สิบหก ถึง สามสิบ กันยายนนะคะ คนเกิดวันจันทร์นะ เป็นอย่างไร ไพ่อันวันนี้ใช้ใบใหญ่หน่อยแต่ว่าสวยมากๆนะคะ คนเกิดวันจันทร์คุณได้ไพ่ <coughs> Ship and Lilies อ่า เห็นไหมคะ ไพ่ เอ่อ เรือกับไพ่ Lilies คือดอก Lilies นะคะ เขาวาดแบบสวยมากเลยนะคะ คนเกิดวันจันทร์เนี่ยต้องบอกว่าจริงๆแล้วมีโอกาสนะฮะ มีโอกาสมีข่าวดี ได้รับข่าวดีหรือโอกาส เอ่อ ที่ดีหนึ่งนะคะ จากผู้ใหญ่ นะคะ จากผู้ใหญ่จากคนที่ เอ่อ มีซีเนียร์มากกว่าแบบนี้นะคะ เขาสามารถที่จะเข้ามาช่วยเหลือนะคะ แล้วก็ เอ่อ ทำให้สถานการณ์ที่คุณเป็นอยู่นะ ณ ตอนนี้มันมีทิศทางของการเปลี่ยนแปลงนะคะ อันที่สองเนี่ย ไพ่ค่อนข้างที่จะเด่นชัดในแง่ที่ว่าตัวคุณเนี่ยอาจจะได้รับการติดต่อ การมาถึง การมาเยี่ยมเยือน หรือข่าวสารนะคะ จากคนไกลได้นะคะ ชิปเห็นไหมคะ เขาวาดเป็น จริงเป็นแบบไพ่เรือใช่ไหมคะ แต่อันเนี้ยเขาวาดเป็นเหมือนการเดินทางด้วย ด้วยรอบโลกด้วยบอลลูนอย่างเงี้ยนะคะ มันสื่อถึงการเดินทาง การมาถึงของคนไกลแบบนี้นะคะ ซึ่งถ้าดูในบริบทในเรื่องของความรักแล้วเนี่ย ลิลลี่มันหมายถึงคนที่อายุมากกว่าได้ต่างชาติได้อย่างเงี้ยนะคะ ก็จะมีโอกาสในเรื่องความรักอันเนี้ยเข้ามาด้วยนะทีนี้ในเชิง เอ่อ ความหมายในเชิงจิตวิญญาณหรืออะไรที่มันเป็นนามธรรมหน่อยเนี่ยนะคะ แม่หมอคิดว่าอันเนี้ยนะคะ มันจะเกี่ยวข้องกับการที่ว่าคนเกิดวันจันทร์เนี่ยสามารถที่จะ เอ่อ มาถึงจุดที่เราเหมือนทำความเข้าใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะ แล้วมันมีการเดินทางของทางจิตวิญญาณทางจิตใจ Lily เนี่ยมันเป็น มันเป็นดอกไม้ที่แสดงถึงการเติบโตทางจิตวิญญาณหรือการ purify การทำให้ชำระล้างจิตใจของเรานะคะ ให้มันแบบว่าเพียวแจ่มใสเบิกบานต่างๆนะคะ การเดินทางหรือการมีการย้ายที่การเปลี่ยนสถานที่เปลี่ยนบรรยากาศเนี่ย เอ่อ จะ จะช่วยคุณได้ในระดับหนึ่งนะคะ ในการผ่าน เอ่อ เหมือนทำให้เขาเรียกว่า อืม ทำให้จิตใจสงบ รีแลกซ์ เหมือนไปเที่ยวแบบนี้ก็ ก็ได้เหมือนกันนะคะ ซึ่ง ซึ่งดูแล้วเนี่ย โดยเฉพาะใครเนี่ยที่ อาจจะมีปัญหาในเรื่องของ long distance คือการคบกันแบบมีระยะทางมีระยะห่างเนี่ยนะคะแม่หมอคิดว่าไพ่ไพ่แบบนี้มันจะบอกว่ามันถึงเวลาที่คุณต้องพักต้องเบรกเพื่อทบทวนเพื่อเอ่อทำความเข้าใจกับสถานการณ์ใดสถานการณ์หนึ่งสถานการณ์ที่เราเป็นอยู่ตอนนี้นะคะเพื่อจะได้รู้ว่าเอ้เราจะควรที่จะตัดสินใจไปในทิศทางไหนดีแบบนี้นะคะซึ่ง keyword ของคนวันจันทร์ในช่วงนี้ก็คือว่าการเดินทางหรือว่าการ พักผ่อนหย่อนใจ take a break จากสิ่งที่มันยุ่งยากหรือว่าทำให้เราเครียดนะณตอนนี้นะคะอันนี้อันนี้ก็เป็นบางกรณีเนาะเพราะฉะนั้นนะคะก็ลองดูนะคนเกิดวันจันทร์โชคดีนะคะต่อไปก็จะเป็นของคนที่เกิดวันอังคารบ้างนะคะสิบหกถึงสามสิบกันยายนเป็นอย่างไรนะคะไพ่ชุดนี้มันใบใหญ่มากใหญ่กว่ามืออีก ต้องสับแบบ หัวตั้งนะคะได้ไพ่ Bear อ่า สวยนะไพ่ Bear แล้วก็ไพ่ Bouquet ว้าว โอ้โหไพ่สวยมากเลยค่ะเพื่อนๆคนเกิดวันอังคารนะคะ เอ่อ Bear กับ Bouquet เนี่ยมันเป็นไพ่ของดอกไม้นะคะดอกไม้แล้วก็เอ่อเป็นสัญลักษณ์ของหมีนะคะซึ่งอันเนี้ยนะคะแม่หมอคิดว่าคนเกิดวันอังคารนะในช่วงครึ่งเดือนหลังเนี้ยอาจจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นนะคะอาจจะได้รับดอกไม้นะอันนี้เป็นเป็นความหมายที่ตรงตัวมากซึ่งไม่แปลกนะคะสำหรับการใช้ไพ่เลอนอร์มองเนี่ยนะคะเขาสามารถที่จะแปลแบบตรงๆอย่างนี้ได้เลยว่าโอเคคุณสามารถที่จะได้รับช่อดอกไม้จากใครบางคนนะคะซึ่ง Bear เนี่ยถามว่าเป็นใครนะอ่ะจริงๆอาจจะเป็นเจ้านายเป็นช่อดอกไม้แสดงความ ยินดีในเรื่องงานหรืออะไรแบบนี้ก็ได้นะคะหรือว่าจากคนที่ มีบุคลิกแบบเป็นผู้ใหญ่ดูอบอุ่นนะคะเขาอาจจะให้กำลังใจ เอ่อเราได้ในในหลายๆเรื่องแบบนี้นะคะซึ่งอันนี้ดูจากหน้าไพ่แล้วก็ให้ให้อารมณ์แบบ positive นะคะให้ให้ความรู้สึกที่ดีอันนี้ได้ด้วยนะคะเดี๋ยวถ้าเกิดว่าใครได้ช่อดอกไม้เนี่ย <laughs> ต้องมาบอกแม่หมอด้วยนะคะแล้วก็ช่วงนี้นะคะมันยังบอกว่าคุณเนี่ยมีโอกาสดีๆที่จะได้เพื่อนใหม่ด้วยนะมี เหมือนกับว่าเอ่อมีมีมีเพื่อนใหม่ได้แล้วก็ช่วงนี้คนวันอังคารน่าจะพยายามแต่งเนื้อแต่งตัวทำให้ตัวเองแบบว่าเอ่อดูสดชื่นนะเหมือนดอกไม้อันนี้นะคะแล้วก็เอ่อทำให้ตัวเองรู้สึกสดใสเบิกบานแบบนี้ได้ด้วยนะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเอ่อคุณคุณค่อนข้างที่จะโดดเด่นอะแม่หมอมีความรู้สึกแม่หมอมีความรู้สึกว่าสำหรับคนเกิดวันอังคารนะคะในเรื่องการโซเชียลการออกไปเจอผู้คนเห็นไหมอันนี้มันเป็นรูปผู้หญิงแล้วก็ไปดื่มน้ำชาดื่มกาแฟอันนี้น้ำชาเนาะกับหมีเนี่ยหมายความว่าคุณจะดูโดดเด่นในท่ามกลางบรรยากาศแบบออกไปสังสรรค์รื่นเริงแบบนี้อาจจะได้รับคำชมบูเค่ดอกไม้มันหมายถึงคำชม คำเยินยอสรรเสริญอะไรอย่างเงี้ยจากบุคคลภายนอกแบบนี้ได้เหมือนกันนะคะ อาจจะเป็นผู้ใหญ่ network ที่คุณทำงานด้วยได้นะคะ หรือคนที่มีอำนาจมีมีบารมี หรือแม้กระทั่งคนที่เขามา สนใจแสดงความสนใจเราอะไรแบบนี้ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ถ้าพูดถึงในแง่ความรักเนี่ย ในในในช่วงนี้นะคะ มันอาจจะต้องเพิ่มความ ถ้าใครที่มีคู่มีคนคบอยู่แล้วแล้วรู้สึกว่าตอนนี้มันมีปัญหาอยู่อะช่วงนี้มันอาจจะต้องเพิ่มแบบบรรยากาศจัดบรรยากาศนิดนึงนะคะ แต่งเนื้อแต่งตัวหรือว่าทำให้บรรยากาศมันดูอบอุ่น มันดูมีแรง spark ขึ้นมา แบบนี้ก็ได้นะคะ คนเกิดวันอังคารก็ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีนะคะ โชคดีค่ะ ต่อไปก็จะเป็นของคนวันพุธบ้างนะคะ คนเกิดวันพุธนะ เป็นอย่างไรนะฮะ อ่าวันพุธได้ไพ่ Coffin Coffin กับ Key อืม Coffin มันคือไพ่โลงศพนะ แต่อันนี้เขาอาจจะไม่ได้วาดตรงๆนะ แต่มันมีหัวกะโหลกแบบนี้นะคะ แล้วก็กุญแจนะ เอ่อไพ่บอกว่าคนเกิดวันพุธที่ผ่านมาเนี่ย มันเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบาก ช่วงเวลาที่ คุณเรียกได้ว่าแทบจะขยับตัวทำอะไรไม่ได้เลย มีความเครียดความกดดันอะไรรอบตัวเต็มไปหมดนะคะ มีความเครียดหรือสถานการณ์บางอย่างมันมันเหมือน coffin มันเป็นโลงศพเนี่ยมันเหมือนเราทำเราทำอะไรมากไม่ได้เท่าไหร่แบบนี้นะคะ ซึ่งในต้นเอ้ยในครึ่งเดือนหลังเนี่ย สิบหกถึงสามสิบ กันยายนนะคะ แม่หมอคุณได้ไพ่ไพ่กุญแจเนี่ยมันบอกว่ามันเริ่มมีทางออกแล้วนะ คิดว่ามันจะมี เหมือนคุณจะเห็นหนทางหรือทางแก้หรือมันจะมีวิธีแก้อะไรบางอย่างที่ ที่คุณเริ่มพอที่จะเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ละ เริ่มเริ่มรู้ว่าแบบว่าเออจะจะเข้า จะทำยังไงจะจัดการยังไงกับสถานการณ์นะคะ นอกจากนั้นเนี่ยความหมายแบบผสมกันของอันนี้ยังหมายถึงการยอมรับนะ บางสิ่งบางอย่างเนี่ย coffin ที่มันเป็นโลงศพมันหมายถึงการสิ้นสุด การจบ การเอ่อ การที่มันมัน เหมือนไปต่อไม่ได้แล้วนะ กุญแจก็คือทางออกจากเรื่องนี้ก็คือว่าให้เราเนี่ยยอมรับเหมือนยอมรับโชคชะตา แล้วก็อย่าไปเสียใจ อย่าไปฟูมฟายมาก แล้วก็ move on แบบนี้นะคะ ซึ่งแม่หมอคิดว่ามันจะช่วยเราช่วยเราได้ระดับหนึ่งในการเอ่อ เรียกว่าเอ่อทำใจทำใจแล้วก็ไม่พยายามดิ้นรนที่จะไป แก้ไขในสิ่งที่เราอาจจะแก้ไม่ได้แล้วอะเหมือนสถานการณ์มันมันปิดมันจบไปแล้วแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อ คือคือคุณอาจจะใช้เวลาสักพักหนึ่งในการพยายามทำใจหรือหรือยอมรับในในเรื่องนี้แบบนี้ได้นะคะ กุญแจเนี่ยมันยังจริงๆแม่หมอมองว่ากุญแจเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ที่ดีนะคะในการที่แบบไขความกระจ่างไขข้อข้องใจแบบนี้นะคะ ซึ่ง เอ่อ ก็เลยคิดว่า เอ่อ ของคนทะ คนไม่ใช่คนธาตุ คนวันพุธเนี่ย ในช่วงนี้นะคะ มันก็เลยเหมือนกับว่า เอ่อ ถึงเวลาที่เราจะทำความเข้าใจแล้วที่จะจบแก้ไขสถานการณ์เนี้ยต่อไปได้นะคะ เอ่อ ไพ่ Coffee มันเป็น มันจะเป็นสัญลักษณ์ของความแบบยากลำบาก ความเหน็ดเหนื่อยที่เราอดทนมานะคะ สุดท้ายมันจะมีทางออกอะจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็จะให้กำลังใจว่าไม่มีประโยชน์ที่เราจะ depress ที่เราจะแบบว่าจิตตก เอ่อ คิดมากอะไรแบบนี้นะคะ คุณกำลังมีหนทางที่ดี กำลังแก้ไขมันได้นะคะ สู้ๆนะคะ คนเกิดวันพุธนะคะ โชคดีค่ะ ต่อไปก็จะเป็นของคนเกิดวันพฤหัสบ้างนะคะ ในช่วง สิบหกถึงสามสิบ กันยายนนี้ วันพฤหัสเป็นอย่างไรนะคะ คุณได้ไพ่ Clouds กับ Moon นะคะ อืม ไพ่เมฆกับไพ่ Moon นะคะ ไพ่ ไพ่ เอ่อ เป็นก้อนเมฆนะคะ แล้วก็เป็นไพ่พระจันทร์นะคะ เอ่อ คนวันพฤหัสคะ เอ่อ หลายสิ่งหลายอย่างที่เกิดขึ้นกับคุณในตอนนี้สถานการณ์แน่นอนล่ะ มันได้ไพ่ก้อนเมฆเนี่ย มันคือมันมีความไม่ชัดเจน มันคาดเดาไม่ออกว่าทิศทางมันจะเป็นอย่างไรนะคะ สิ่งที่จะช่วยคุณได้คือสัญชาตญาณของคุณนะ Moon เนี่ย Moon มันเป็นดาวจันทร์ใช่ไหมคะ เป็นพระจันทร์เนี่ย มันคือการเชื่อมต่อกับสัญชาตญาณของเรานะคะ จิตใต้สำนึกของเรา หรือที่เขาเรียกกันง่ายๆว่าแบบเป็นเซนส์น่ะ เป็นเซนส์ของเรา คือบางอย่างเนี่ย มันเหมือนกับว่ามันอธิบายไม่ได้ใช่ไหมคะ ด้วย ด้วยเหตุผล ด้วย ลอจิก แบบนี้นะคะ แต่ว่ามันสามารถที่จะแก้ไขได้ด้วย เอ่อ เหมือน เหมือนว่าเรา เราสามารถทำความเข้าใจได้ด้วยการใช้แบบใช้เซนส์ ใช้อารมณ์ความรู้สึกนะคะ มันแปลว่าสถานการณ์ที่คุณเป็นอยู่อะ บางครั้งเนี่ยมันไม่มีเหตุผลที่ ที่จะอธิบายได้ดี แต่ถ้าคุณลองมองจากมุมมองของด้านความรู้สึก มันคล้ายๆแบบนี้นะ เหมือนเอาใจเขามาใส่ใจเรา หรือมองอีกด้านนึงเนี่ย มองด้วยหัวใจอะ ง่ายๆนะคะ มันจะทำให้คุณอะเข้าใจว่า อ๋อ ที่มาที่ไปเนี่ยมันเป็นอย่างไรนะคะ พอคุณเข้าใจแล้วเนี่ย คุณจะสามารถที่จะแบบว่า เอ่อ เห็นทางออกได้ หรือว่ารู้ว่าจะรับมือ หรือว่าเราเนี่ยจะจะแก้ไขปัญหานี้อย่างไรนะคะ โดยรวมแล้วถ้าพูดถึงด้านอารมณ์เนี่ย ไพ่ทั้งสองเนี่ยเป็นไพ่เชิงอารมณ์หมดเลยนะคะ มันก็บอกว่า อืม มัน คุณอาจจะมีความรู้สึกสับสน อลหม่านอยู่ในใจว่า เฮ้ย เรา เราไม่รู้ว่าจะ จะ จะ จะเข้าใจยังไงแบบนี้นะคะ ซึ่ง เอ่อ สิ่งที่จะบอกก็คือว่าให้ ให้เตรียมใจยอมรับว่าใน ในช่วงสองสัปดาห์ที่จะถึงเนี่ย มันอาจจะไม่ได้นะ มันอาจจะยังไม่มีคำตอบอะไรที่ชัดเจน มันอาจจะสับสนอลหม่านอยู่นะคะ บางครั้งเนี่ยคือไพ่ทั้งสองใบเนี่ยมันเป็นไพ่ของความมืดไง บางครั้งเราอาจจะมีอาการแบบจิตตกมันเป็น darkness อะไรแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อ หมายถึงความเบื่อด้วย เออหมายถึงความเบื่อแล้วก็ถ้าถามถึงถึงสถานการณ์เรื่องการเงินหรืออะไรก็ยังไม่ดีนะคะซึ่งสิ่งที่จะเตือนสั้นๆแค่นี้เองคนวันพฤหัสจะต้องพยายาม balance อ่า balance สถานการณ์แล้วก็พยายามแบบให้กำลังใจตัวเองเยอะๆก่อนในในช่วงนี้ด้วยเหมือนกันนะคะเนาะอันนี้ก็เป็นเอ่อเป็นไพ่สำหรับคุณนะคะในช่วงที่จะถึง สิบหกถึงสามสิบ กันยายนนะคะต่อไปก็จะเป็นของคนคนวันศุกร์บ้างนะคะเป็นอย่างไรวันศุกร์ได้ไพ่ The Star กับ Anchors นะคะเอ่อ ไพ่ The Star กับ Anchors นะคะแม่หมอมีความรู้สึกว่าถ้าคุณทำธุรกิจอะทำธุรกิจหรือติดต่อสื่อสารทำงานอะไรต่างๆโดยเฉพาะผ่านเทคโนโลยีผ่านโซเชียลมีเดียหรืออะไรแบบนี้มันจะมีพัฒนาการที่มีที่ดีมันจะได้บรรลุข้อตกลงมันจะได้เห็นผลสำเร็จหรือผลลัพธ์ที่เราเอ่อลงทุนลงแรงทำงานไปนะคะ Anchor มันเป็นสัญญา Anchor เนี่ยที่มันเป็นสมอเรือเนี่ยมันเป็นสัญลักษณ์ของความมั่นคงนะคะความมั่นคงนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องการทำงานในเรื่องของเอ่อสิ่งที่เราตั้งใจทำโปรเจกต์อะไรต่างๆเนี่ยคิดว่าจะมี อ่าจะมีพัฒนาการที่ดีจะได้อย่างที่หวังแล้วกันนะคะเอ่อ ใครใครที่รอในเรื่องของ เขาเรียกว่าการเงินหรือว่าการลงทุนหรือว่าการที่อยากจะซื้อ ซื้ออสังหา ซื้ออสังหาได้หรือซื้ออะไรที่มันเป็นการลงทุนใหญ่ๆอะไรประมาณนี้นะคะก็แม่หมอคิดว่าไพ่เขาก็บอกว่าเออ ได้นะเหมือนได้หรือคุณอาจจะรอรอมันอยู่แบบนี้นะคะแต่คิดว่าจริงๆอ่ะมันน่าจะเข้าต้นเดือนต้นเดือนตุลาไปแล้วอ่ะถึงถึงจะลงลงมือทำได้จริงๆแบบนี้นะคะแต่โดยโดยรวมแล้วไพ่อันเนี้ยมันก็บ่งบอกว่าสิ่งที่เราตั้งใจอ่ะมันมี ทิศทางพัฒนาไปในทิศทางที่ดีที่มั่นคงขึ้นหรือว่าที่มันเป็นรูปธรรมมากขึ้นนะคะ สำหรับในเรื่องของความรักนะคะคุณอาจจะมีการ การพูดคุยก็ได้นะ การพูดคุยกับคนไกลนะคะการติดต่อสื่อสารหรือว่า มันมีความหวังอะมันมีความหวังในเรื่องของความรักแบบนี้ได้ด้วยนะคะแต่สิ่งที่ต้องระวังถ้ามันเป็นลักษณะของความสัมพันธ์เนี่ย คือไพ่ใบนี้มันเป็นไพ่ที่เบาเบาหมายถึงพลังจิตวิญญาณเนี่ยมันเป็นความหวังแต่ Anchor มันเป็นไพ่ที่หนักคุณกับคนรักนะคะอาจจะมีการพูดคุยกันในเรื่องของการเอ่อทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันมั่นคงจริงจังเหมือนคุยกันว่าเฮ้ยจะไปยังไงต่ออะไรประมาณนี้นะคะซึ่ง มันอาจจะมีการความคิดเห็นไม่ตรงกันได้นะคะ มีความคิดเห็นไม่ตรงกันได้ หรือว่ามันต้องพยายามหาทางออกร่วมกันว่าถ้าเราจะทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันมั่นคงขึ้นเนี่ยมันต้องทำยังไง ถ้าคุณเป็นลักษณะของคนที่คุยคุยกันกันอยู่เนี่ยนะคะ ในช่วงในช่วงสองสัปดาห์ที่จะถึงเนี่ยมันมันจะเริ่มพอเห็นเค้าโครงว่ากับคนเนี้ยเราจริงจังได้มากน้อยแค่ไหนละกันนะคะ ในเรื่องความรักแม่หมอคิดว่ามันเป็นไพ่ห้าสิบห้าสิบนะโอเค นี่ของคนวันศุกร์ ต่อไปก็ถึงคิวคนวันเสาร์นะคะ คิวคนวันเสาร์ได้ไพ่อะไรอ่ะ Seers นะคะ Seers อันเนี้ยจริงๆอ่ะ มันไม่ได้มีในไพ่ อ๋อ โอเค <coughs> แม่หมอเข้าใจแล้วค่ะ คือ คือ คือไพ่ชุดเนี้ยต้องบอกว่า ว้าว มันไม่ มันไม่ได้มีในไพ่เลอนอร์มองปกตินะคะ แล้วการที่คนวันเสาร์เนี่ย คืออย่างเช่นไพ่รูปร่มหรือรูปแมว Familiar อันเนี้ย หรือว่า Seer อันเนี้ย ถ้าไปดูไพ่เลอนอร์มองปกติเนี่ย เขาไม่มีอันเนี้ยนะคะ แต่ชุดเนี้ยมันเป็น Oracle นะคะ ซึ่ง เอ่อ เขาจะมี มีภาพเพิ่มเติมให้นะคะ แล้วแม่หมอหยิบสามใบให้คุณเนี่ย แล้วคุณได้อันเนี้ยนะคะ แสดงว่าไม่ธรรมดา <laughs> ไม่ธรรมดานะคะ แล้วก็ เอ่อ โอ้โห จริงๆ คุณได้ไพ่แบบว่าเรียงกันเลยนะ อืม สำหรับคนวันเสาร์นะคะ ได้ไพ่นี่นะ Seer มันเหมือนผู้ ผู้เห็น ผู้เห็นอนาคต ผู้ทำนายอนาคต หรือว่ามันมีสัญชาตญาณอะไรบางอย่างนะคะ เอ่อ มันเป็นสัญชาตญาณแบบแมวดำอันนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็ Umbrella นะคะ เป็นโอกาส แม่หมอคิดว่าจริงๆแล้วคนวันเสาร์อะ สิ่งที่จะไกด์คุณได้ในในช่วงสองสัปดาห์ที่จะถึงเนี้ยนะคะ มันเป็นเรื่องของการ เอ่อ บางทีคุณมีลางสังหรณ์อะไรบางอย่าง มีเซนส์อะไรบางอย่างนะคะ แล้วคุณรู้สึกว่าอนาคตอ่ะ มันมีสิ่งที่คุณกำลังตามหารอคุณอยู่นะคะ คุณอาจจะเห็นมันลางๆ เห็นเค้าโครงมันลางๆก็ได้ Seer มันคือการเห็นอนาคตอย่างเงี้ยนะคะ เอ่อ หรือคุณอาจจะได้เจอจริงๆ อันเนี้ยต้องบอกนะ มันคล้ายๆเหมือนกับว่าได้เจอ soulmate ได้เจอคู่ ได้เจอ twin flame เจอกันแล้วมันมีความรู้สึก familiar คือมีความรู้สึกว่า เอ่อ คุ้นเคยกันแบบนี้ก็ได้นะคะ แม่หมอคิดว่า เอ่อ สำหรับคนวันเสาร์ เอ้ย เออ คนวันเสาร์แล้วเนี่ยนะคะ อืม ไพ่ ไพ่มันบอกว่ามันมีสิ่งลึกลับ แต่เป็นสิ่งที่ดีนะ รอคุณอยู่ เพียงแต่ว่าคำถามที่เขาตั้งก็คือว่าคุณกล้าพอที่จะเปลี่ยนเส้นทางที่คุณทำอยู่ไหม หรือกล้าพอที่จะ เอ่อ สัมผัสกับ สิ่งที่กำลังเข้ามาหรือประสบการณ์นี้ไหมอะไรแบบนี้นะคะไพ่ใบนี้มันยังบ่งบอกถึงการปรับตัวด้วยนะคะหมายความว่าเราไม่ควรจะยึดติดนะคะไพ่ใบนี้เราไม่ควรจะยึดติดกับสิ่งที่เป็นอดีตหรือสิ่งที่เราคิดว่ามันจะต้องเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้แต่ให้เราอะเปิดใจเปิดใจให้โอกาสนะคะไม่ว่าสิ่งนั้นเนี่ยมันจะเข้ามาเป็นอย่างไรนะคะให้ให้คุณเหมือนกับมีความกล้าในการที่จะเผชิญกับมันแบบนี้นะคะซึ่งแม่หมอคิดว่าอนาคตที่มันเหมือนเป็นเป็นปาฏิหาริย์เป็นแมจิกอะไรแบบนี้นะกำลังรอคุณอยู่นะคะเพราะฉะนั้นคนวันเสาร์นะคะลองดูนะคะว่าในช่วงสองสัปดาห์เนี่ยมันจะเกิดอารมณ์แบบความรู้สึกหรือว่า เอ่อ อะไรแบบนี้กับกับตัวเราหรือไม่นะคะคุณอาจจะฝันก็ได้นะไพ่แบบนี้เหมือนฝันหรือเห็นสัญญาณเห็นเขาเรียกว่าสัญญาณจากจักรวาลอะไรบางอย่างที่กำลังบอกคุณให้คุณเนี่ยเลือกเดินตามตามตามที่สัญชาตญาณหรือที่ใจเราคิดแบบนี้นะคะคนวันเสาร์โอ้ข้อความมันเชิงจิตวิญญาณมากๆเลย <laughs> สุดท้ายก็จะเป็นของคนวันอาทิตย์บ้างนะ ได้ไพ่แมนนะคะ แหมหน้าตาดีเชียวคนนี้แมนกับ pathway นะคะเอ่อ คนวันอาทิตย์นะคะแน่นอนว่าในช่วงสองสัปดาห์เนี่ยสิบหกถึงสามสิบกันยายนนะคะอาจจะได้เกี่ยวข้องกับผู้ชายคนหนึ่งนะคะมันไม่เป็นต้องเป็นในเรื่องความรักนะเกี่ยวข้องกับผู้ชายคนหนึ่งที่เขาจะเข้ามามีอิทธิพลในการตัดสินใจคุณจริงๆแล้วเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องงานหรือว่าเรื่องเอ่อสิ่งที่เรากำลังดีลอยู่คือผู้ชายคนนี้นะคะจะเข้ามาช่วยคือ pathway มันเป็นไพ่ของทิศทางการการตัดสินใจหรือโอกาสเนี่ยเขาจะเข้ามาช่วยช่วยเปิดโอกาสให้กับคุณหรือนำพาโอกาสนำพาอะไรแบบนี้มาให้กับคุณได้ด้วยเหมือนกันนะคะเนาะเพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องงานเรื่องเรื่องธุรกิจอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะส่วนในเรื่องของความรักนะคะคนวันอาทิตย์เนาะซึ่งแม่หมอคิดว่าเอ่อถ้าถ้าได้ไพ่ pathway ในเรื่องของความรักอะมันจะมีการต้องตัดสินใจอะ อืม เหมือนมีการต้องตัดสินใจเนี่ยเอออาจจะได้รับเอกสารอาจจะได้รับข่าวสารแบบนี้ก็ได้นะคะที่จะต้องตัดสินใจในการเอ่อว่ากับคนเนี้ยที่เราดีลอยู่ด้วยเนี่ยจะจะตัดสินใจจะเลือกไปทางไหนนะคะถ้าคุณเป็นผู้ชายนะคะแล้วคุณชอบผู้หญิงนะไพ่แบบนี้มันก็หมายถึงว่าเอ่อ จริงๆคนที่คุณไปจีบหรือสนใจเขาอาจจะมีอีกตัวเลือกหนึ่งแบบนี้ก็ได้แต่ถ้าคุณเป็นชายชอบชายอะไรแบบนี้มันก็ apply ไปนะคะว่ามันแต่ keyword หลักๆเนี่ยมันก็คือเหมือนกับว่าเราจะได้รับการสื่อสารได้รับการบอกการพูดคุยอะไรบางอย่างที่มันมันไปสู่การตัดสินใจละกันนะคะถามว่าดีหรือไม่ดีแม่หมอคิดว่าเป็นไพ่กลางๆที่บอกว่ามันมีเรื่องที่ต้องตัดสินใจหรือโอกาสเข้ามาให้เราเลือกละกันนะคะก็โชคดีนะคะสำหรับคนวันอาทิตย์ก็ขอบคุณทุกคนที่มาดูไพ่เลอนอร์มองด์กับแม่หมอโซนะคะ